ร่วมถวายบูชาในพระคริสตเจ้า พลีหัวใจด้วยรักเป็นบูชา บนกางเขนบัลลังก์การรับใช้ โลกา บนพระแท่นบูชาหนึ่งเดียว ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้าผู้ประทานปังและองุ่น กลับกลายเป็นกายาและโลหิต ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้าผู้บันดาลชีวิตศักดิ์สิทธิ์ ให้เราได้สนิทกับพระองค์
ร่วมกับควันกำยานนำถวายพระเกียรติ จากหัวใจข้าน้อยด้วยภักดี จากแรงกายคือผลแห่งเลือดเนื้อชีวิต โปรดรับบูชานี้ด้วยเถิด
ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้าผู้ประทานปังและองุ่น กลับกลายเป็นกายาและโลหิต ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้าผู้บันดาลชีวิตศักดิ์สิทธิ์ ให้เราได้สนิทกับพระองค์ ดังหยดน้ำที่รวมในถ้วยเหล้า องุ่น คือหัวใจกระหายหาพระองค์ ปรารถนาได้พบความรักของพระเจ้า เพียงร่วมส่วนกับพระบุตรา ขอเธอเกียรติแด่ องค์พระเจ้าผู้ประทานปังและองุ่น กลับกลายเป็นกายาและโลหิต ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้าผู้บันดาลชีวิตศักดิ์สิทธิ์ ให้เราได้สนิทกับพระองค์ ร่วมถวายบูชาในพระคริสตเจ้า พลีหัวใจด้วยรักเป็นบูชา บนกางเขนบัลลังก์การรับใช้ โลกา บนพระแท่นบูชาหนึ่งเดียว ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้าผู้ประทานปังและองุ่น กลับกลายเป็นกายาและโลหิต ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้าผู้บันดาลชีวิตศักดิ์สิทธิ์ ให้เราได้สนิทกับพระองค์
ร่วมกับควันกำยานนำถวายพระเกียรติ จากหัวใจข้าน้อยด้วยภักดี จากแรงกายคือผลแห่งเลือดเนื้อชีวิต โปรดรับบูชานี้ด้วยเถิด
ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้าผู้ประทานปังและองุ่น กลับกลายเป็นกายาและโลหิต ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้าผู้บันดาลชีวิตศักดิ์สิทธิ์ ให้เราได้สนิทกับพระองค์
ขอให้พี่น้องคิดพิจารณาอย่างถ่องแท้ว่า เขากำลังจะเข้ารับหน้าที่ในพระศาสนจักร โดยความจริงแล้ว ทั้งศิลปะ ประชากรศักดิ์สิทธิ์ ของพระเป็นเจ้าทั้งหมด ก็เป็นอยู่แล้วเป็นสมณะราชสกุล ในพระคริสตเจ้า แต่เห็นว่าพระเยซูเจ้าผู้เป็นมหาสมณะ ในพระศาสนจักรสำหรับทุกคนในนามของพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งพระบิดาทรงส่งมา และ ส่งบรรดาพระสาวก ไปปฏิบัติหน้าที่ในโลก เพื่อพระองค์จะได้ทรงทำหน้าที่สั่งสอน ทำหน้าที่สมณะ และอภิบาลสัตบุรุษ โดยอาศัยบรรดาพระสาวก ท่านสังฆราชผู้ดำรงตำแหน่งสืบต่อมา พระสงฆ์จึงได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นผู้ร่วมงาน ในหน้าที่สมณะ เพื่อรับใช้ประชากรของพระเจ้า บัดนี้ พี่น้อง ได้ไตร่ตรองเป็นอย่างดี รอบคอบแล้ว จะได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์ เพื่อรับใช้ องค์พระคริสตเจ้าพระอาจารย์ พระองค์เป็นสมณะ ผู้อภิบาล เป็นศาสนบริกรของเขา ทำให้พระกายของพระเยซูเจ้า และพระศาสนจักร เจริญเติบโตขึ้น เพื่อสร้างเป็นประชากรของพระเจ้า เป็นประดุจพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ การเป็นพระสงฆ์ ต้องเลียนแบบ พระคริสตเจ้า ผู้เป็นสงฆ์ยิ่งใหญ่สูงสุด ร่วมกับ ท่านสังฆราช เขาจะได้รับการเจิม เพื่อถวายแด่พระเป็นเจ้า ให้เป็นพระสงฆ์ ในพันธสัญญาใหม่ เพื่อประกาศข่าวดี เลี้ยงดูสัตบุรุษของพระเจ้า ถวายมิสซาแด่พระองค์ โดยเฉพาะ การประกาศพระวรสารและถวายมิสซา ลูกที่รักยิ่ง ลูกจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ให้เป็นพระสงฆ์ ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับมอบหมาย ในการสั่งสอน ประชากรพระเจ้า เหมือนที่พระเยซูเจ้าพระอาจารย์ของเรา จงประกาศพระวาจาของพระเจ้า ที่ลูกได้รับมา และประกาศด้วยความยินดีแก่ทุกทุกคน จงรำพึง ธรรมบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า เอาใจใส่เชื่อ ตามที่ลูกอ่าน สั่งสอน ตามที่ลูกเชื่อ และดำเนินชีวิต ตามที่ลูกสอนเถิด จงให้ถ้อยคำของลูก เป็นประดุจอาหารเลี้ยงประชากรของพระเจ้า ให้ชีวิตของลูก เป็นเสมือนกลิ่นหอม นำความชื่นชมยินดีแก่ผู้เชื่อทั้งหลาย ลูกจะได้รับใช้ วาจา และแบบฉบับของลูกเอง ก่อสร้างพระศาสนจักรขึ้น จงปฏิบัติหน้าที่อื่นๆให้มีความศักดิ์สิทธิ์ ตามแบบพระเยซูเจ้า เพื่อว่า ศาสนบริกรของลูก จะได้ทำให้บูชาฝ่ายจิต ของผู้ที่มีความเชื่อทั้งหลาย บรรลุความสมบูรณ์ ร่วมกับ พระโลหิตของพระเยซูเจ้า ซึ่งลูกเองจะต้องถวายด้วยมือของตนเอง เมื่อประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณ ลูกจงตระหนัก ในกิจการที่ลูกปฏิบัติ ดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับการกระทำ เมื่อถวายบูชาขอบพระคุณ ระลึกถึง การสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระเยซูเจ้านั้น จงเอาใจใส่ ให้ความโน้มเอียงทางชั่วในตัวลูก สูญสิ้นไป และดำเนินชีวิตใหม่ให้ก้าวหน้าอยู่เสมอ โดยอาศัยศิลปะ ลูกจะได้รวบรวม คนเป็นจำนวนมากมาเป็นประชากรของพระเจ้า อาศัย อภัยบาป ลูกจงให้อภัยบาปในพระนามของพระคริสตเจ้า และในนามของพระศาสนจักร จงใช้น้ำมันศักดิ์สิทธิ์ เจิมคนไข้ให้เข้มแข็งขึ้น จงประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อื่นๆและจงถวายคำสรรเสริญแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดทั้งวัน จงขอบคุณ และอธิษฐานภาวนา มิใช่เพื่อประชากรพระเจ้าเท่านั้น แต่สำหรับ ประชากรทั่วโลก เมื่อได้ทำภารกิจต่างๆเหล่านี้ ให้ลูกระลึกเสมอว่า วันนี้ลูกได้รับเลือกสรร จากมวลมนุษย์ เพื่อรับใช้ เพื่อนมนุษย์เอง ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้า จงปฏิบัติหน้าที่ ของพระคริสตเจ้า พระองค์เป็นสงฆ์ยิ่งใหญ่ จงปฏิบัติด้วยความรักแท้จริง และยินดีเสมอ อย่าใฝ่ใจ หาความพอใจส่วนตัว แต่ จงทำหน้าที่ เพื่อเป็นที่พอพระทัยพระคริสตเจ้าเท่านั้น ในที่สุด จงปฏิบัติหน้าที่พระคริสตเจ้าผู้เป็นศีรษะ และผู้อภิบาล จนสุดความสามารถ จงร่วมงานกับท่านสังฆราชและผู้อยู่ใต้อำนาจของท่าน จงเอาใจใส่ รวบรวมบรรดาผู้ที่มีความเชื่อ ให้เป็นครอบครัวเดียวกัน และนำพวกเขา ไปพบ พระบิดาเจ้า โดยอาศัยคำสั่งสอนของพระคริสต์เจ้า และการดลใจของพระจิต จงมองดูแบบฉบับ ของผู้อภิบาล พระองค์เสด็จมา ไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นรับใช้ แต่เพื่อทรงรับใช้ผู้อื่นทุกคน เพื่อทรงตามหาคนบาป และช่วยเขา ให้รอดพ้นจากบาป ต่อไปเป็นคำสัญญาของผู้สมัคร ลูกสมัครใจรับหน้าที่พระสงฆ์เป็นผู้ร่วมงานกับท่านสังฆราช เพื่ออภิบาลดูแลประชากรของพระเจ้า โดยอาศัยพระจิตทรงเป็นผู้นำตลอดไปหรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจครับ
ลูกสมัครใจที่จะประกอบศาสนบริกรเกี่ยวกับพระวาจาของพระเจ้า ในการประกาศข่าวดีและสั่งสอนความเชื่อคาทอลิกอย่างเหมาะสมและชาญฉลาดหรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจครับ
เชิญขับร้องเพลงข้าสงฆ์กราบสบาย
คุณธรรมความดีงามประจำดวงใจ เหนือสิ่งอื่นใด คือความรักและจากใจจริง เช่นพระสุราข้าจะสู้จะทำทุกสิ่ง
ขอพระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งพระบิดาทรงเจิม ด้วยพระอานุภาพของพระบิดา จงคุ้มครองลูก ประทานความศักดิ์สิทธิ์ แก่ประชากรของคริสตชน เพื่อถวายสักการะบูชา แด่พระเจ้า
ลำดับต่อไป พระสังฆราช ประธานในพิธีจะมอบถ้วยจารึกและจานรองสิ่งต่างๆแก่พระสงฆ์ใหม่
จงรับของถวายของประชากรศักดิ์สิทธิ์ เพื่อถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า จงสำนึก ถึงกิจการที่ลูกกระทำจงทำตน ให้เป็นเหมือนสิ่งที่ลูก จะต้องปฏิบัติ จงดำเนินชีวิตให้สอดคล้อง กับองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงถวายพระองค์เอง บนไม้กางเขน
ลำดับต่อไป จะเป็นการเข้าร่วมหมู่คณะด้วยการสวมกอดมอบสันติสุข
สันติสุขสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย ลำดับต่อไปขอเชิญพระสงฆ์ทุกท่านได้แสดงความยินดีด้วยการสวมบทเพลงนี่คือข้า
พวกเราในวันนี้ มาร่วมงานกับพวกเราในวันนี้ก็ ขอขอบคุณท่านปลัดครับ ได้ข่าวว่าเป็นศิษย์เก่าพระวรศาสตร์ ศิษย์เก่าอาจารย์ปรีชา